ที่ที่ ว่ารู้ว่าไม่หิวแสงแต่
ความคืบหน้าของคดีล่าสุดไปถึงไหนแล้วอะคะ
ประเทศ
ตอนนี้ คดีที่ขึ้นในวันนี้มันอยู่กำลังอยู่ในระหว่างการ พิสูจน์เกี่ยวกับว่า อยู่ความตายของผู้ตายเนี่ยอยู่ในระหว่างความ การควบคุมของเจ้าหน้าที่หรือไม่
ค่ะ
อันนี้คือประเด็น
ค่ะ
นะครับส่วนศาลจะพิพากษาเออจะมีคำสั่งเป็นเช่นไรเดี๋ยววันที่สองสิงหาจะมีคำสั่ง
ค่ะ
ตกลงมานะครับ
ค่ะ ค่ะส่วนทางพี่พอใจไหมคะวันนี้กับ ที่ ขึ้นศาล
เออ เออวันนี้นะคะก็ก็ก็ได้เจอคู่คู่ความทั้งหมดแล้วแต่เก๋ก็ได้แต่รอว่าศาลจะตรงนี้เสร็จแล้วเราต้องไปที่อาญาต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีคดีเอ่อที่ต้องส่งฟ้องอีกนะก็ต้องให้พี่เอกเขาดำเรื่องต่อตรงนี้มันเป็นแค่เอ่อ
อ่ะชั้นต้นเท่านั้นเองว่าชั้นต้นเกี่ยวกับแค่ประเด็นนี้เท่านั้นแต่ว่าประเด็นอื่นๆตอนนี้
ขั้นต้นค่ะ
ได้ข่าวว่าทางเพิ่งเพิ่งจะทราบวันนี้เมื่อกี้นะฮะว่าทางตำรวจอัยการเนี่ยได้มีการส่งฟ้อง เด็กเด็กผู้หญิงคนนั้นนะน้องคนนั้นที่ที่ขี่รถตัดหน้านะคนนั้นเพิ่งจะส่งฟ้องทางศาลจังหวัดพัทยานะครับแล้วส่วน ส่วนอื่นๆก็คือว่า <coughs> ตอนนี้ผมผมก็ไม่แน่ใจว่าทาง ทางหน่วยงานราชการเขาจะดำเนินการไปถึงขั้นตอนไหนเราจะทยอยดำเนินการทำหนังสือไล่ส่งแต่ละหน่วยงานว่าตอนนี้ความคืบหน้าของคดีเป็นเช่นไรแต่ว่าได้มีการส่งฟ้องทางผู้หญิงแล้วแต่ทางตำรวจที่จะถูกฟ้องในข้อหาปฏิบัติหน้าที่มิชอบก็ดีหรือว่าข้อหาประพฤติ ใช้ดุลพินิจมิชอบอะไรตรงนั้นเนี่ย เราจะค่อยๆตามเป็นเรื่องๆไปก่อน เห็นว่าวันนี้ก็มีการ เรียกสอบจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทางส่วนกลางนะครับ ตอนนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อย่างพี่ยังยืนยันที่จะเอาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดถูกไหมคะ
ค่ะ
ค่ะอยากให้พูด
ค่ะคือเก๋ยังเห็นว่าตำรวจเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ออกมามามารับผิดชอบอะไรหรือยอมรับอะไรแล้วก็ยังมีการแก้ตัว
ค่ะ
ยังมีการเอ่อ เก๋ยังเห็นว่ามีการพูดเรื่องน้องอย่างประจำนะในเรื่องนี้ค่ะเก๋จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอ่อก็อยากให้เอ่อ มันลักษณะว่า คือว่ายังไงดีอะคือตำรวจก็บอกว่าน้องตายไปแล้วน้องตายไปแล้วถ้าตำรวจทำงานที่มันถูกต้อง น้องก็ยังจะมีชีวิตรอดอยู่ครับณตอนนี้คำขอโทษก็ยังไม่มีมาหรืออะไรต่างๆนี้ค่าเสียหายค่าดูแลอะไรต่างๆก็ยังไม่มี ก็ให้พี่ทนาย
ของผมมีเพิ่มเติมในในจุดจุดหนึ่งนะว่าตอนนี้เรายังละเลย
ให้เห็นฝั่งทนายนิ้วนิ้ว
ละเลยในส่วนบางส่วนนะอย่างเช่น <coughs> กู้ภัยก็ดี
นิ้ว ให้เห็นฝั่งนู้นแล้ว
นะได้ปฏิบัติตาม เทคนิคที่ได้ได้ร่ำเรียนร่ำสอนกันมาหรือเปล่านะ หมอเพื่อนผมเขาบอกว่า แพทย์ด้วย
อืม
ไม่ใช่เฉพาะว่าทางตำรวจนะคุณต้องดูว่าในในส่วนนี้เขาได้มีการช่วยเหลือและตามทำตามขั้นตอนนะในส่วนของการฉุกเฉิน ตรงนั้นแค่ไหนเพียงไรและทำได้ถูกขั้นตอนอย่างไรหรือไม่ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งอาจจะต้องมีการร้องเรียนถึงสสจ สาธารณสุขจังหวัดนะครับว่า ขั้นตอนนี้หรือว่าจะต้องให้เรียกสอบทางแพทย์ด้วยผู้ดำเนินการในตรงนั้นด้วยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่จบเฉพาะตำรวจไม่ใช่ นะฮะผู้เกี่ยวข้องทุกคน
รวมถึงทางมูลนิธิด้วยนะคะ เพราะว่าน้องที่เข้ามามูลนิธิเนี่ยน้องเขาก็ยังไม่มีเอ่อ วุฒิพอที่จะมาอยู่ตรงนั้นใช่ไหมพี่
อ่าฮะใช่ใช่แล้วที่เขามาเบิกความเขาเขายังเหมือนกับได้รับการอบรม
ใช่
ไม่ถูกขั้นตอนเท่าที่ควรแล้วเขาทุกคนเนี่ยไม่ว่าตำรวจก็ดีอ่ามูลที่ก็ดีไปวินิจฉัยเองว่าไปวินิจฉัยเลยว่าไม่ต้องส่ง อะไรอย่างเงี้ยโดยถามทั้งทั้งที่ทางทางทางอ่า
อืม
เอกสารหลักฐานต่างๆเนี่ยก็ได้บอกอยู่แล้วว่าผู้ตายเนี่ยเขาพูดไม่ได้เขาไม่ได้พูดถามอะไรเขาก็จะไม่ได้ตอบไม่อะไรก็ยืนยันมาแล้วว่าไม่ได้พูดไม่ได้ตอบอะไรเลยแต่คุณใช้ดุลพินิจตรงนั้นนะถามว่าใช้ดุลพินิจว่าไม่ไม่ส่งเนี่ย ทั้ง มูลนิธิทั้งตำรวจเนี่ยถามว่าใช้ตรงนี้ใช้ดุลพินิจชอบไหม ถามแค่นี้นะ ถูกไหมฮะ